สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะประเด็นทางด้านเศรษฐกิจวันนี้ค่ะมาติดตามสถานการณ์อัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทกันสักหน่อยนะคะเนื่องจากว่าเป็นประเด็นที่ภาคเอกชนกำลังมีความกังวลว่าเงินบาทจะแข็งค่ามากเกินไปซึ่งเมื่อวานนี้นะคะตัวแทนทางหอการค้าไทยก็ได้เดินทางเข้าหารือกับนายประสานไตรรัตน์วรกุลผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยแสดงความกังวลต่ออัตราแลกเปลี่ยนนะคะโดยเฉพาะค่าเงินบาทที่มีความผันผวนและแข็งค่ากว่าประเทศคู่แข่งจึงอยากให้แบงก์ชาติและรัฐบาลเข้าไปดูแลซึ่งทางฝั่งแบงก์ชาติเองก็บอกว่าพร้อมจะแก้ไขปัญหาและอุปสรรคให้กับผู้ประกอบการที่ได้รับความเดือดร้อนแต่ยืนยันว่าค่าเงินบาทมีการเคลื่อนไหวอย่างมีเสถียรภาพจึงยังไม่มีมาตรการใดออกมาเพิ่มเติมส่วนมุมมองของนักบริหารการเงินธนาคารกสิกรไทยยอมรับค่ะว่าเงินบาทแข็งค่ากว่าภูมิภาคจริงแต่เชื่อว่าแบงก์ชาติได้เข้าไปดูแลเสถียรภาพค่าเงินอยู่แล้วแต่ก็มีความกังวลว่าปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินของกรีซอาจทำให้ค่าเงินเปลี่ยนแปลงรวดเร็วค่ะดังนั้นการบริหารจัดการค่าเงินเพื่อป้องกันความเสี่ยงสำหรับผู้ประกอบการแนะนำว่าควรจะสั้นลงขณะที่การเคลื่อนไหวของเงินบาทเช้านี้นะคะอยู่ที่ระดับ 32 บาท 65 ถึง 67 สตางค์ต่อเหรียญสหรัฐอ่อนค่าลงเล็กน้อยทิศทางเดียวกับภูมิภาคค่ะ จากเรื่องของค่าเงินนะคะมาที่เรื่องของพลังงานกันบ้างค่ะกระทรวงพลังงานร่วมกับบริษัท Double A Power ค่ะเปิดตัวรถบรรทุกที่สามารถใช้เชื้อเพลิงได้2ระบบนะคะช่วยลดต้นทุนขนส่งเตรียมต่อยอดในเชิงพาณิชย์ค่ะส่วนราคาน้ำมันที่ถูกลงก็ได้ส่งผลให้ยอดการใช้เอทานอลเกินเป้าหมายค่ะกระทรวงพลังงานจัดเวทีเทคโนฟอรัมเพื่อแนะนำเทคโนโลยีนวัตกรรมของคนไทยเพื่อการพัฒนาพลังงานและประหยัดพลังงานโดยได้เปิดตัวรถบรรทุกรุ่น FE85 ที่ดัดแปลงเครื่องยนต์ให้สามารถใช้เชื้อเพลิง NGV และน้ำมัน E85 ได้ซึ่งเป็นการคิดค้นโดยกลุ่มบริษัท Double A Power ที่ต้องการนำพลังงานทดแทนมาใช้ในภาคขนส่งให้มากขึ้น ขณะที่นายทวารัตน์ สูตบุตรรองปลัดกระทรวงพลังงานเปิดเผยค่ะว่านวัตกรรมรถบรรทุก FE85 ถือเป็นทางเลือกการใช้เชื้อเพลิงในภาคขนส่งซึ่งแม้ว่าในระยะแรกการลงทุนจะค่อนข้างสูงแต่ระยะยาวจะทำให้ต้นทุนค่าขนส่งถูกลงเนื่องจาก NGV และน้ำมัน E85 มีราคาต่ำกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่นคาดว่าจะมีการผลิตจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ในช่วงปลายปีนี้ค่ะ ส่วนการใช้เอทานอลผสมในน้ำมันเบนซินเดือนมกราคมที่ผ่านมามียอดใช้ถึงวันละ 3,500,000 ลิตรสูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่วันละ 3,260,000 ลิตรค่ะเนื่องจากราคาน้ำมันที่ถูกลงทำให้มีการใช้รถยนต์เพิ่มขึ้น ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank นะคะรายงานผลประกอบการปีที่ผ่านมาค่ะมีกำไรสุทธิกว่า 1,500 ล้านบาทส่วนการดำเนินงานในปีนี้ค่ะเน้นสนับสนุนผู้ส่งออกผู้ประกอบการรายย่อยและส่งเสริมการลงทุนนะคะตามนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษค่ะ นายสุทนายประเสริฐสรรรักษาการกรรมการผู้จัดการ Exim Bank เปิดเผยว่าปีที่ผ่านมาธนาคารมีรายได้ดอกเบี้ยสุทธิ 2,421 ล้านบาทรายได้ค่าธรรมเนียมและบริการสุทธิ 431 ล้านบาทและรายได้เบี้ยประกัน 135 ล้านบาทโดยรวมมีกำไรสุทธิ 1,516 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 200 ล้านบาทจากปี 2556 ส่วนการดำเนินงานในปีนี้นะคะตั้งเป้าขยายฐานสินเชื่อใหม่5% ด้วยการสนับสนุนผู้ส่งออกและนักลงทุนโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายย่อยที่กำลังขยายธุรกิจรวมถึงการลงทุนตามนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษของรัฐบาลโดยล่าสุดได้ออก 5 สินเชื่อใหม่สำหรับผู้ประกอบการได้แก่สินเชื่อ SME ส่งออกสบายใจวงเงินสูงสุด 6 เท่าของหลักประกันสินเชื่อ SME ค้าชายแดนวงเงินสูงสุด 10 ล้านบาทสำหรับผู้ประกอบการที่ค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านสินเชื่อ SME ขยายฐานวงเงินสูงสุด 30 ล้านบาทสำหรับนำไปใช้ในการย้ายหรือขยายการลงทุนในต่างประเทศสินเชื่อเพื่อการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษวงเงินตามความเหมาะสมของโครงการและสินเชื่อเพิ่มพลังผู้ซื้อผู้ขายเป็นแพ็กเกจทางการเงินที่ให้แก่ผู้ส่งออกไทยนำไปเสนอให้แก่ผู้ซื้อในต่างประเทศเพื่อซื้อสินค้าและบริการส่งออกของไทยค่ะ ด้าน LH Bank นะคะปีที่ผ่านมาก็มีกำไรสุทธิกว่า 1,200 ล้านบาทค่ะส่วนปีนี้ตั้งเป้าสินเชื่อโตร้อยละ 10 ถึง 15 เพิ่มฐานลูกค้าใหม่อีกกว่า 100,000 รายค่ะ นางศศิธรพงศธรฉัตรสิริวิชัยกุลกรรมการผู้จัดการธนาคาร Land and House เปิดเผยผลการดำเนินงานในปี 2557 มีกำไรสุทธิกว่า 1,200 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 34.5 จากปีก่อน ส่วนใหญ่นะคะมาจากรายได้ดอกเบี้ยสุทธิที่เพิ่มขึ้นตามการขยายตัวของสินเชื่อ รายได้จากเงินปันผล และกำไรจากเงินลงทุนส่วนแผนการดำเนินงานในปีนี้ค่ะธนาคารตั้งเป้าการเติบโตของสินเชื่อไว้ที่ร้อยละ 10 ถึง 15 โดยยังคงมุ่งเน้นขยายสินเชื่อที่มีคุณภาพและจะยังคงรักษาระดับความสามารถในการทำกำไรให้เพิ่มขึ้นร้อยละ 10 ถึง 15 โดยจะมุ่งเน้นการพัฒนานวัตกรรมและบริการทางการเงินใหม่ๆตั้งเป้าเพิ่มฐานลูกค้าใหม่กว่า 100,000 รายรวมไปถึงการเพิ่มสัดส่วนการถือครองผลิตภัณฑ์ของลูกค้าแต่ละกลุ่มมากขึ้นผ่าน 3 ผลิตภัณฑ์หลักๆนะคะได้แก่ เงินฝากสินเชื่อ SME และ Digital Banking ค่ะ บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะวันนี้ดัชนีเคลื่อนไหวผันผวนในกรอบแคบค่ะส่วนหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาแบบผสมผสานนะคะเนื่องจากนักลงทุนไม่กล้าที่จะเสี่ยงเข้าไปลงทุนจากความกังวลเกี่ยวกับการเจรจาฉุกเฉินเรื่องหนี้ของกรีซค่ะส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์ลดลงไป 9.89 จุดมาอยู่ที่ 17,858.87 จุดส่วนดัชนี NASDAQ ขยับขึ้น 13.33 จุดและดัชนี S&P 500 ลดลงเล็กน้อยค่ะ มาดูฝั่งตลาดหุ้นเอเชียดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าพุ่งขึ้น 289.65 จุดหลังเงินเยนอ่อนค่าช่วยหนุนหุ้นกลุ่มส่งออกนะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นขณะที่ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงเพิ่มขึ้น 143.33 จุดและเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนค่ะลดลงเล็กน้อย 4.68 จุด ส่วนตลาดหุ้นไทยปิดภาคเช้าดัชนีปรับตัวลดลงไป 4.79 จุดค่ะแต่ว่าก็ยังสามารถยืนเหนือ 1,600 จุดได้นะคะด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า 26,000 ล้านบาท ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบปรับลดลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 หลังตลาดกังวลเกี่ยวกับสต็อกน้ำมันของสหรัฐที่พุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะส่งผลให้ตลาดไนเม็กซ์ปรับลดลงไป1เหรียญ18เซนต์มาอยู่ที่48เหรียญ84เซนต์ต่อบาร์เรลขณะที่เบรนท์ตลาดลอนดอนปรับลดลงไป1เหรียญ77เซนต์ปิดที่54เหรียญ66เซนต์ต่อบาร์เรล ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำในประเทศนะคะเช้านี้ราคาทองในบ้านเราปรับลดลงทันทีที่เปิดตลาดค่ะ200 บาทต่อบาททองคำโดยราคาทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่ 18,850 บาทขายออก 18,950 บาทส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ 19,350 บาทค่ะ